คลิปนี้ผมจะมาแชร์ความรู้สึกหลังผมได้ใช้บริการ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงของ Ducati นะครับ หรือง่ายๆที่เราเรียกกันว่า Ducati roadside assistance นะครับว่า ขั้นตอนการใช้งานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รีวิวหลังจากใช้บริการนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตาม ไปดูในคลิปได้เลยครับ ผมได้ออกเดินทาง เช้ามืดนะ เพราะว่า ผม จะต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพ ตอน 11 โมงมีนัดกับลูกค้าไว้ ผมก็เลยเดินทางออกแต่เช้าหน่อย เพราะว่าก่อนที่จะกลับบ้านผมจะต้องแวะทำบุญที่วัดแถวบ้านด้วยครับ วัดพระขาวนะครับ ถ้าจะมาช่วง เช้าแนะนำให้มาประมาณสัก 6 โมงกว่าๆนะครับ แถวนี้อากาศดีมาก เย็นสบาย เพราะว่า วัดพระขาวจะอยู่ฝั่งอีก ฝั่งหนึ่งของเขาใหญ่ ซึ่ง จะเป็นฝั่งติดของปากช่องกับกลางดงครับ เวลาเราก็ใช้เส้นหลักนะครับ เส้น โคราชสระบุรี ปักหมุด Google Map เลยครับ วัดพระขาวมันจะ วัดจะอยู่ติดกับถนนนะครับ เย็นสบายมาก เพราะตอนนี้ ตอนที่ผมจอดถ่ายรูปตรงนี้นะ อุณหภูมิประมาณ 18-19 องศาครับ เย็นสบาย ตรงนี้จะเป็นแหล่งที่ไบเกอร์ชอบมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆนะครับ ลองไปดูตาม กลุ่มต่างๆ ในกลุ่มต่างๆ วัดพระขาวจะเป็นแหล่งที่ไบเกอร์ ชอบมาถ่ายรูปกันในวันจริงๆ เอาแล้วครับทีนี้ ผมผ่านมาเส้นนี้บ่อยนะครับ คือปกติเส้นนี้ผมจะใช้กลางคืนกัน แต่ตอนนี้ผมมาตอนเช้า ผมมาเจอ เหมือนเป็นป่าหินอะไรสักอย่างหนึ่ง แปลกดีว่ะ จริงๆตรงนี้นะครับ คือมัน เข้ามาง่ายนะ แต่ทำไมผมก็ไม่ค่อย ทำไมมันไม่ใช่แหล่งอันซีนวะ จริงๆมันเป็นที่เที่ยวได้เลยเนี่ย แปลกดีว่ะ แปลกแปลกแปลก แปลกมาก
อีกอย่างหนึ่งตรงนี้หนาวเลยครับ เมื่อเช้าผมตื่นมาออกจากบ้านอ่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 17 ถึง 10 17 19 บางทีก็ 16 ครับ
หลังจากจุดนี้ไปนะครับ เราจะเดินทางไปที่ ประตูทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตรงฝั่ง ปากช่องนะครับ โดยเส้นทางที่เราจะไป ออกจากจุดนี้ไปนะคือเราจะเลาะตีนเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนไปถึง ฝั่งของ ปากช่อง แล้วก็เราจะ ขับผ่านอุทยานแห่งชาติ แล้วก็ไปลงฝั่งกบินทร์บุรีครับ ช่วง ตีนเขาใหญ่นะครับ ระหว่าง จุดนี้ไปนะฮะ คือบรรยากาศสองข้างทางจะดีมาก แล้วก็บางจุดมันก็จะมี คาเฟ่หรือที่เป็นกางเต็นท์ ซึ่ง ก็น่าจะบอกว่าเป็นกางเต็นท์แบบลับๆ ก็น่าจะได้นะ เพราะว่า น้อยคนที่จะรู้จักครับ เพราะว่า ตัวเส้นนี้มันจะเส้นเลาะตีนเขาใหญ่ มันจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวใช้กันเท่าไหร่ เพราะว่าหลังจาก6โมงเย็นหลังจาก6โมงเย็นเป็นต้นไปทางมันแอบเปลี่ยวพอสมควรนะครับ แต่มันก็จะมีหมู่บ้านของชาวบ้านอยู่ห่างกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วงบางช่วงของ ที่เราขับเลาะตีนเขาใหญ่ไปนะครับ มันจะเป็นต้นไม้เป็นหน้าผา ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับ แล้วก็อากาศช่วง เวลา อากาศช่วงที่เราขี่รถเข้าไปแล้ว บางจุดอากาศเย็นมากตอนเช้านะครับ มันเย็นเย็นมากๆ ชาวบ้านสังเกตง่ายๆชาวบ้านออกมาจากหมู่บ้านแล้วก็จะใส่ชุดเสื้อแขนยาวกัน เพราะว่า มันหนาวนะครับ เส้นนี้จะอากาศดีขี่ไปเรื่อยๆ แต่ก็ระวังเรื่องถนนนิดนึงครับ ถนนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าบางช่วงมันจะมี โรงปูน เป็นโรงงานก็จะมีรถบรรทุกวิ่ง พยายามขับไม่ต้องเร็วมากก็ได้ครับ เพราะว่า บางจุดมันเป็นแหล่งชุมชนด้วย มันมีเด็ก มันมีหมา มันมีคนอะไรอย่างเงี้ย มันใช้ถนนคนมันอาจจะพลุกพล่านหน่อย ก็ไม่อยากให้ใช้ความเร็วแต่ให้ค่อยๆขี่กันแล้วกันครับ พอผ่านช่วงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะออกไปช่วงประมาณ ก่อนจะถึง ทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ช่วงนี้มันจะเป็นรีสอร์ท เป็นสนามกอล์ฟ ช่วงนี้อากาศดี
โอ้โห หนาวจัด เย็นแค่
ช่วงเช้าถ้าใครไม่เคยผ่านเขาใหญ่นะครับผมแนะนำเลย ประตูเขาใหญ่จะ เปิดที่ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ขี่ผ่านเขาใหญ่ตอนเช้านี่คือฟินมากครับอากาศเย็นสบายแบบบางจุดหนาวเลยก็มีนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมขับมาตอนเช้าอ่ะอุณหภูมิเฉลี่ยที่บนกลางอุทยานเขาใหญ่ อุณหภูมิ 16-17 องศา ซึ่ง 16-17 องศานี่คืออุณหภูมิที่ยังไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านลมนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าๆก็จะมีสัตว์ มีพวกลิงพวกกวางอะไรอย่างเงี้ยออกมาครับ ตอนเช้าๆที่ผม ผ่านกันบ่อยยังไม่ค่อยได้เจอช้างเท่าไหร่นะครับ ช้างเนี่ย ผมว่าตอนเช้าน่าจะหลับอยู่ ช่วงประมาณบ่ายๆครับช่วงบ่ายๆแดดๆช้างจะเริ่มลงมากินน้ำแล้ว ช่วงนั้นจะได้มีโอกาสที่ได้เจอช้างบ่อย
นึกว่ารูปปั้น
แนะนำเลยครับสำหรับคนที่ ไม่เคยขับผ่านเขาใหญ่ช่วงเช้าๆ แนะนำลองดูสักครั้งครับจะรู้ว่าตอนเช้ามันดีขนาดไหน ตรงเนี้ยผมจับ อาการรถเนี่ยครับว่าล้อหน้าผมอะมันการ control มันแปลกๆผมเลยคิดเอาไว้ว่าถ้าเลยผ่านจุดที่เขากั้นนี้ไปอะ ผมจะแปะสายแล้วก็จะเช็คลมยางว่าข้างหน้าลมมันออกหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าผมผ่านจุดนี้มาแล้วไปเช็คแล้วมือเบี่ยงนี่คือเหลวเลยครับโอ้รู้เลยครับว่า น่าจะวิ่งไม่เกิน30เมตรน่ะลมน่าจะไม่มีเลย ด้วยพอลมมันไม่มีนะครับพอมันส่ายสิ่งแรกที่ผมคิดในสมองก็คือ เราจอด save ล้อแม็กเราดีกว่าเผื่อล้อแม็กเราเป็นรอยโน่นนี่นั่น ยางอ่ะมันคงใช้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ และ ไอ้จุดนี้มันจะเป็นทางเบี่ยงซ้ายออกมาพอดีซึ่ง รถที่วิ่งออกมาทางไอ้ที่โบกเมื่อกี้เนี่ยมาตรงเนี้ยรถจะวิ่งความเร็วด้วยความเร็วสูงพอสมควร ผมก็เลย เข็นรถเข้าไปจอดตรงกลางถนนแทนเอาครับเพื่อลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุลงไปได้ครับ ช่วงที่ยางรั่วนะครับ ผมจะยางรั่วอยู่ถนน เส้น3124ตามรูปเลยครับเส้นเนี้ย มันจะอยู่ช่วงประมาณวัดบางสำโรงวัดบางสาย ช่วงกลางๆครับ พอผมเข็นรถมาอยู่ตรงกลางถนนนะครับเพื่อเลี่ยงความเสี่ยงตรงขอบทาง เพราะว่า ตรงขอบทางนี้คือมันจะออกมาจากทางเบี่ยงอีกฝั่งหนึ่งซึ่งรถวิ่งกันแรงมาก แล้วก็รถแต่ละคันคือ เป็นรถพวกรถบรรทุกนะครับ วิ่งกันโอ้โหใส่แต่แม็กเลยครับมาเส้นเนี้ยผมเข็นมาอยู่ตรงกลางถนนตรงเกาะกลางนะ ความปลอดภัย แล้วก็พอถึงเกาะกลางอ่ะผมก็ ที่แรกก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะเรียกรถสไลด์ที่ไหนยังไงวะเนี่ย ผมก็หาเบอร์สไลด์นะครับในอินเทอร์เน็ตว่าใกล้สุดเท่าไหร่กี่กิโลราคายังไง ก็เช็คอยู่สักพักหนึ่งก็เลยคิดในใจ เราอ่ะมีบริการเสริมของ Ducati อยู่น่าจะเหลืออยู่ประมาณปีหนึ่ง เพราะว่า ตัว Ducati roadside assistance เนี่ยมันเป็นบริการช่วยเหลือ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับของ Ducati ผมโทรที่แรกนะผมโทรไปที่ศูนย์แล้วก็ ศูนย์น่าจะไม่ได้รับสายหรือสาย ติดสายหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็เลย inbox ไปทางเพจของ Ducati Thailand ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะครับ พอคุยเสร็จปุ๊บ ผมก็แชทคุยกับเจ้าหน้าที่ใน Ducati Thailand นะว่า รถผม ยางรั่วตรงนี้แล้วก็ผมจะมีบริการเสริมอะไรยังไงก็ แจ้งข้อมูลเข้าไปเบื้องต้นนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับทาง Ducati เขาจะถามเลขทะเบียนรถก่อนนะครับเพื่อเช็คประวัติว่ารถเราจะมีบริการเหลือ ที่จะใช้บริการนี้หรือเปล่านะครับผมก็บอกเลขทะเบียนรถไปเลข ชื่อประชาชนไปเสร็จปุ๊บ Ducati ก็ เอา contact ผมแบบ ทิ้ง ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเป็นฝ่ายของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก step หนึ่งครับ ก็ทำตาม process หน้าที่เข้าไปเสร็จปุ๊บประมาณ น่าจะประมาณไม่ น่าถึง5นาทีนะฮะ ก็บริษัทที่รถสไลด์นะครับเขาก็โทรหาผม ว่าเนี่ยเขาจะกำลังจะเข้ามาเอารถสไลด์เพื่อจะมารับรถเราไปที่ศูนย์ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับว่า เขาจะมาถึงกี่โมงเวลากี่โมงแล้วก็ตอนนี้เขาอยู่ไหนเขาจะอัปเดตของเราเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอคุยกับเจ้าหน้าที่ของรถสไลด์เสร็จปุ๊บ
เอาละครับทีนี้
เจ้าหน้าที่รถสไลด์ก็ขอเบอร์ผม
งานหยาบสุด
แล้วก็ขอไลน์เพื่อจะส่ง location
ๆผมเดินทางมาจากตรงเขาใหญ่เมื่อวาน
ให้ทางของรถสไลด์มาให้นะครับพอ
พา คันนี้ออกไป เมื่อวานผมพา มันไป ลุยทาง ออฟโรดมานิดหน่อยครับผมคิดว่า ยางหน้าครับ <coughs> เดี๋ยวพาให้ดู นี่ ยางหน้าผมว่าน่าจะเหยียบน่าจะ ไปกระแทกหินสักที่หนึ่งครับ ผมขี่มาตอนนี้ผมอยู่ประมาณช่วงปราจีน อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง นี่ครับ กำลังสร้างถนนอยู่ คือออกมาเมื่อเช้าอ่ะ ก็ขี่ปกตินะครับ คือเส้นนี้เส้นออกมาจากเขาใหญ่อ่ะที่ตัดเข้ากรุงเทพนะครับเส้นปราจีน มันจะเลาะคลองมันจะ เลาะแม่น้ำมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนมันจะเข้าทางมีนบุรีเส้นนี้มันจะตัดเร็วมาก เข้ากรุงเทพเร็วมากครับ เรียบร้อยเลยทีนี้ พอมาเมื่อเช้าครับเนี่ยลองเนี่ยเห็นขอบถนนไหมครับนี่อย่างเงี้ยครับ มันกระแทกอย่างเงี้ยเพราะว่าตลอดระยะทางอ่ะเขาทำถนนมาตลอดเส้นทางเส้นนี้ครับ ผมคาดเอาไว้รถผมน่าจะล้อหน้าน่าจะไปกระแทกขอบอย่างเงี้ยครับเนี่ย เรียบร้อยเลยทีนี้กูไปไหนก็ไม่ได้เนี่ย คือตอนนี้ผม รอรถสไลด์จาก Ducati ครับ ถ้า รถผมมันยังมี assistance บริการช่วยเหลือฉุกเฉินจาก Ducati อยู่
ก็ หลังจากนั้นประมาณสัก
คาดกันว่าน่าจะสักพักใหญ่ๆน่าจะถึงครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ถึง ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ รถสไลด์ก็มาถึงผม แล้วก็ถือว่ารวดเร็วนะครับกับระยะทางประมาณ50 กิโลเพราะว่ารถสไลด์เขาจะต้องมาจาก8ริ้วนะครับเพื่อมาสไลด์รถผมเข้าประดิษฐ์ศูนย์ประดิษฐ์มนูธรรม ตัว Ducati roadside assistance นะครับ มันจะแบ่งเป็นข้อหลักๆนะที่ผมจำไม่ผิดนะครับคือข้อที่1กับข้อที่2ข้อที่1นะเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเขาจะฟรีคือบริการรถยกรถสไลด์นะครับไปที่ศูนย์บริการ Ducati ที่ใกล้ที่สุดนะครับในระยะทาง50กิโลเมตร ข้อที่2ถ้าตอนนี้ผมอยู่ใน mark ข้อที่2คือผมอยู่เขตต่างจังหวัดนะครับ เขตต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะเพิ่มระยะทางขึ้นไปอีก คือ ระยะทางที่ผมจำไม่ผิดนะครับคือระยะทางมันจะอยู่ประมาณ150กิโลเมตร แล้วก็ถ้าเลยนั้นอีกไปก็คือจะเสียกิโลเมตรละ25
กลางคืนน่าจะเปลี่ยวมาก
สองผมความรู้สึกผมตอนนี้คือว่าผมโอเคนะครับว่า
แล้วรถแต่ละคันวิ่งแรงกันด้วยครับ
ระยะทางที่ผมเจอตอนนี้เจอประสบการณ์ตอนนี้คือไปถึงที่โชว์รูมประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยประมาณ 75 กิโลเมตรแล้วผมไม่ต้องเสียส่วนต่างแล้วก็
คือตอนนี้ รอรถสไลด์นะสไลด์มาจากแปด
ไม่ต้องเสียค่ารถสไลด์ ผมว่าโอเคเลยละครับสำหรับลูกค้านะครับ แต่มันก็จะมีข้อเว้นมาไว้ครับที่ว่า ต้องเอารถสไลด์เนี่ยเอาไปที่โชว์รูมเท่านั้นนะครับ ใช้บริการตรงนี้เสร็จปุ๊บผมมาคิดถึงว่า ถ้าสมมุติว่า ถ้าเรารถเสียสมมติว่าออกทริปไปทางภาคเหนืออย่างเงี้ยถ้ารถเสียอยู่เชียงรายแม่ฮ่องสอนเงี้ย เราจะติดต่อยังไงเพราะว่าศูนย์บริการที่ใกล้สุดจากฝั่งโน้นก็คือจะเป็นพิษณุโลก
แต่ยังว่าครับยางรถมัน
นี่คือใกล้สุดเลยนะครับ
ไม่เข้าใครออกใครถนนบ้านเรามัน
ซึ่ง <laughs> พอเป็นพิษณุโลกเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้ก็คือ
ผมว่าถ้าใครไม่รั่วผมว่าไม่คงดีขนาดนี้
เราจะระยะทางระหว่าง แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลงมาข้างล่างนี่คือระยะทางยังไงก็เกินที่ scope ของ Ducati เขาได้ลง เอาไว้นะครับว่าระยะทางต้องเกิน150กิโลเมตรต้องเสียกิโลละ25บาทอย่างเงี้ย ซึ่งตามระยะทางแล้วถ้าเอามาจำนวนระยะทางจากเอาง่ายๆจากเชียงรายมาถึงพิษณุโลกเนี่ย
ข้าวแกงที่แท้จริง
ค่ารถสไลด์ผมว่าน่าจะแพงมาก
กำลังวิ่งกัน
น่าจะแพงมากๆเลย ถ้าในเกิดกรณีนี้ผมว่าลูกค้านะครับ
อ๋อ
user อาจจะต้อง
นึกว่าลำบาก
จ่ายในส่วนของรถสไลด์กันเองนะเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายนะครับ ในข้อนี้ มันมองถึงว่าถ้า Ducati มีศูนย์ที่เชียงใหม่ ตามหัวเมืองตามภาคใหญ่ๆภาคเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่ ภาคอีสานก็ขอให้เป็นสักขอนแก่น ภาคใต้ก็ขอให้เป็นสักหาดใหญ่อะไรเงี้ยเวลา user ออกไปเที่ยวเขาจะมีความมั่นใจมากกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีรถสไลด์ที่เป็นหัวเมืองใหญ่ๆตามภาคต่างๆอยู่แล้ว ส่วนภาคอีสานเนี่ยก็คือถ้าอยู่ขอนแก่นนี่คือมันอยู่ตรงกลาง center พอดี ไม่ว่าจะเป็นทางอุบลราชธานีมุกดาหารนครพนมบึงกาฬอะไรเงี้ยครับ center ของจังหวัดอยู่เมือง
นั่นแหละครับ
ละแวกนั้นฮะก็คือจังหวัดขอนแก่น ก็ยังมีความอุ่นใจขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ส่วนของภาคใต้ ถ้าอยู่หาดใหญ่
ร้องไห้
ในเวิร์กของหาดใหญ่ก็คือเวลาคนที่
ตอนนี้ผมรอ รถ
biker เวลาขับไปออกทริปนะครับ
สไลด์ของผม เขา
ส่วนมากเลยก็จะขับไปที่หาดใหญ่
รถออกจากแปดริ้วเมื่อกี้ผมน่าจะประมาณ
เบตงก็คือจะวิ่งกันแถวๆนั้นครับ
ชั่วโมงหนึ่งมั้ง
ถ้าเกิด
ใช่ครับ
อะไรที่เป็น
เพราะว่าของผมมันจะเป็นเส้น
ฉุกเฉินสำหรับจักรยานยนต์ของ Ducati เนี่ย
อยู่ระหว่างแปดริ้วกับปราจีนตรงกลาง
มีหาดใหญ่ก็อุ่นใจอีก step หนึ่งง่ายๆครับ แต่พอตอนนี้ก็คือ Ducati
ก็น้ำมันรั่วเพราะของอีก
ก็ตอนนี้ที่ถามมานะครับก็คือเขากำลังจะเพิ่มสาขา
ไป
ของ Ducati ในหัวเมืองภาคใหญ่ๆอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่า
งานการต้องทำเหมือนเดิม
ล่าสุดก็เปิด
ดูที่นอนซะหน่อย
จะเปิดที่พัทยาเร็วๆนี้ถ้าคลิปนี้ออกไปผมว่าน่าจะเปิดแล้วล่ะครับ
เนี่ย
ก็
ดีนะครับวันนี้อากาศ
สุดท้ายนะครับก็คืออยาก
ไม่ได้ร้อนมาก ลม
อันนี้พูดจากใจของ user เลยครับว่าอยากให้ Ducati นะมีโชว์รูมที่มันเร็วกว่านี้อีกเปิดบริการที่เร็วกว่านี้อีก
ประมาณนี้
คืออาจจะไม่ ได้ขอให้มันเยอะเหมือนพวกค่ายญี่ปุ่นก็ได้
แต่ ผมบอกเลยว่า
แต่ขออย่างเดียวคือ
ใส่แป๊บ
ขอให้มีตามหัวเมืองใหญ่ๆครับภาคใต้อะ
ยางผมใช้ตอนนี้ผมใช้
หาดใหญ่
Pirelli
ภาคเหนือ เชียงใหม่
Adventure
ภาคอีสาน ขอนแก่นอ่ะอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็สร้างความสบายใจอุ่นใจได้ในระดับหนึ่ง
ยาง อายุ ไปประมาณหมื่น ผมจะไม่ผิด
สำหรับคนที่ใช้ Ducati อยู่แล้วนะครับ
ประมาณปี
เพราะว่า Ducati ผมมองว่า
ปีหนึ่งยางอายุประมาณปี
มันเป็นแบรนด์ที่ผมผูกพันมานาน ผมขับคันแรกๆอ่ะมาตั้งแต่ปีประมาณปี 2008 2009 มาเลยครับ ยุคแรกๆเลย ก็ถึงตอนนี้ผมก็ยังขับ Ducati อยู่ แต่ตอนนี้ก็คือ เรื่องของศูนย์บริการตามภาคต่างๆตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสมบูรณ์แบบมากเท่าไหร่
ให้ยาง อายุ
คือ อันนี้พูดจาก user ครับว่า
ต่อ
ก็ ขอให้ทาง Ducati รีบเปิดนะครับ เพราะว่า
น่าจะ
พอเปิดเสร็จปุ๊บคนเที่ยวอ่ะ
รู้แล้ว
biker ก็จะไปเที่ยวต่างๆ จุดต่างๆ จังหวัดต่างๆ พอเที่ยวเสร็จปุ๊บนะครับ ผลดีของ Ducati ที่จะกลับมาคือ พอลูกค้าวิ่งไปเที่ยวตามจุดต่างๆของประเทศไทยอ่ะ ลูกค้าก็มีรถก็จะได้วิ่ง พอได้วิ่งเสร็จปุ๊บ ก่อนออกทริป ลูกค้าก็ต้องเอารถมาเช็คที่ศูนย์เพื่อจะเตรียมตัวออกทริป ผมมองว่า ถ้า Ducati ทำอย่างที่ user ต้องการ เปิดโชว์รูมตามหัวเมืองใหญ่ๆนะครับ ผมมองว่าสาวก Ducati เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีแน่นอนครับ เพราะว่าอย่างน้อยเวลาเราออกไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ก็ยังมีโชว์รูมที่ใกล้ในเขตจังหวัดที่เราตามหัวเมือง ที่เราจะไปเที่ยวอยู่ มันก็สร้างความอุ่นใจได้ ในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับ
มาแล้วครับรถสไลด์เรา โหรอ
ฝากให้ทาง Ducati เร่งเปิดสาขาตามหัวเมืองใหญ่ๆตามภาคต่างๆก็จะดีมากๆนะครับ อันนี้ขอจริงจากใจ user เลยเพราะว่าอย่างน้อยเวลาเราไปเที่ยว เราก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าสถานที่ที่เราไปเที่ยวนั้นนะมีโชว์รูมมีศูนย์บริการพร้อมที่จะ support เราตลอดเวลานะครับเพื่อความสบายใจของ user นะครับแล้ว ก็ฝากทาง Ducati นะครับว่า อยากให้จัดกิจกรรมให้มันมากกว่านี้หน่อย ถ้ากิจกรรมที่มันมากขึ้น การเคลื่อนไหวของกลุ่มของ Ducati ก็จะมีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอมีเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ การกระตุ้น ทุกอย่างมันจะรู้สึกว่าในโลกออนไลน์นะมันจะรู้สึกว่ามีการกระตุ้นของแบรนด์อยู่ตลอด ผมเชื่อนะครับว่า Ducati จะมีลูกค้าหน้าใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ รถมันดีอยู่แล้วนะครับขาดอย่างเดียวคือกิจกรรม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การ รีวิว แล้วก็ความรู้สึกที่ได้ใช้ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินของ Ducati นะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนกันนะครับก็ กดติดตามกด Subscribe ได้เลยนะครับข้างล่างนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตครับว่าเราจะไปเที่ยวไหนกัน วันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกัน